ครับวันนี้นะครับ ก็อยู่บ้านป้าต้อยนะครับแล้วนี่ดูเลย มีทั่วเลยครับ
นี่นะคะ สวยมาก พี่เดชอบต้นไหนเอ่ย นี่ใครชอบต้นไหนติดต่อเข้ามาได้ เดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้นะคะ
แม่ครับ
ครับ
มาดูเลย
ไหนอ่ะเดชอบต้นไหนอ่ะเดชอบต้นไหน
ต้น นี้ต้นนี้ต้นนี้
ระวังตำมือนะ ต้นเล็กกระจิตริดเลยเหรอ นี่พี่เดชอบต้นนี้
กับต้นที่ชมพู
สีชมพูก็สวย
แล้วก็ ต้นนี้
โอ้หลายต้นมากเลย อย่าโดนอย่าโดน อย่าตำมือ มันแหลมที่มือลูกเดี๋ยวของคุณลุงตาย
แม่ครับเมื่อไหร่แม่จะได้สักที ให้มันไปง่ายและส่วนตัวได้
เนี้ยเขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
LB Hybrid
ค่ะ
อย่างต้นเนี้ยอย่างลายมันตอนแรกลายมันก็มาแล้วแต่ว่ามันยังไม่ครบ แต่ว่าตอนนี้มันเริ่มเปิดละ
อ๋อ ค่ะ
เริ่มเปิดที่ยอดดูที่ยอดนะครับ
ค่ะ
คืออย่างสองยอดเนี้ยก็มาแล้วก็เหลือขาดอีกยอดหนึ่งก็ยังลุ้นได้ต้นเนี้ย
อืม
ก็คือถ้ามาครบก็จะลายก็จะสวย
อ๋อค่ะ พวกมีดอกนี้ต้องรอนานไหมคะ กี่ปี
ก็
ต้องเป็นปีไหมคะ หรือว่า
มันก็ หลายปีนะอย่างไซส์เล็กเลยอย่างเงี้ยกว่าจะให้ดอกก็ต้องมีประมาณ2-3 ปีอะครับ
อ๋อค่ะ อ๋อ คือสองตัวนี้คือคนละไซส์กัน ตัวเล็กก็มีดอกได้เหรอคะ
ใช่คนละไซส์ ต้นเล็กก็บางต้นก็ออกดอกได้ครับ
อ๋อ
ถ้าไม้เขาได้อายุครับ
ส่วนใหญ่อายุจะอยู่ที่ประมาณ
ประมาณ2 ปี3 ปีขึ้นไปครับ
อ๋อค่ะ
นั่นแหละประมาณนี้
นี่อันนี้ออกดอกแล้ว
ใช่ครับ ออกดอกก็รอผสม
อันนี้พี่อิดผสมเองหมดเลยเหรอคะ
ก็ผสม
ที่สีมันไขว้หรือว่ามันเป็นแปลก
ใช่ก็ตามจินตนาการของเราเลย
อ๋อ แล้วมันก็จะออกมา
ถ้าต้นไหนออกดอกพร้อมกันแล้วก็ ผสมพันธุ์ผสมเอง
อืม สวยค่ะ
แต่เขาจะบานเต็มที่ประมาณบ่ายสอง
อ๋อบานช่วงกลางวัน
เราจะเริ่มผส มเกสรก็บ่ายสอง บ่ายสองเป็นต้นไปก็จะบานเต็มที่
ขอบคุณครับก่อนลูกขอบคุณครับก่อน
หนึ่งคนหนึ่งเขาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนี้ลุงให้เอาไปคนละต้น
ครับ
อ่า
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ไหนต้นอะไร
ถามลุงอิดนะต้องทำยังไงนะ
ต้องทำยังไงอ่ะ
ก็รดน้ำอาทิตย์ละหนึ่งครั้งไม่ต้องรดเยอะ
เราจะลด
อาทิตย์หนึ่งค่อยรดน้ำมัน
ไม่
ไม่ใช่รดให้ชุ่มไปเลยอาทิตย์หนึ่งรดครั้งหนึ่งแค่นั้นแหละ
ต้องวางโดนแดดไหมคะพี่
แล้วก็ ต้องวางหาที่โดนแดดหน่อย
อ๋อ
ตากแดดไปเลยตากแดดอะไม่ตายแต่ไม่ตากอะตาย
กดติดตามและกดกระดิ่งให้เด็กกับนายด้วยนะครับ บ๊ายบาย